มาแล้วเลขเด็ดโอ่งน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณร ส่องชัดๆ เผยแม่ค้าดวงเฮงแห่แก้บนถูกลอตเตอรี่เจ็ดใบกว่าครึ่งแสน สวัสดีค่ะวันนี้เราพาท่านทุกท่านไปที่อาศรมฤาษีเณรนะคะธาตุพุทธคุณนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักดีของบรรดาคนที่ชอบตัวเลขนะคะ หลังจากอาจารย์ฤาษีเณรนะคะธาตุพุทธคุณนะคะได้ทำพิธีจรดตัวเลขเรียกว่าเลข เลขโสรสสารตะเป็นพิธีกรรมโบราณเสร็จก็มีประชาชนนับพันคนได้เดินทางไปส่องตัวเลขที่ลอยเหนือผิวน้ำ ภายใน อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรนะคะธาตุพุทธคุณนะคะ ซึ่งครั้งนี้ มีเลขดังนี้นะคะมีเลขเก้า เลขสามเลขศูนย์ เลขสี่เลขเจ็ดเลขสองนะคะ ซึ่งเลขสามจะเป็นเลขที่อยู่เดียวๆนะคะส่วนเลขเก้าเลขศูนย์จะอยู่เป็นคู่นะคะ แล้วก็จะมีเลขสี่เลขเจ็ดเลขสองเป็นกลุ่มอยู่เดียวด้วยกันนะคะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนะคะจะวนเวียนไปเรื่อยไม่อยู่กับที่ตลอดเวลานะคะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกและมหัศจรรย์มากนะคะโดยมีประชาชนต่างใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพในอ่างน้ำมนต์หลายๆมุมเอาไว้ดู ซึ่งมีตัวเลขอย่างที่บอกไปนะคะคือเลขศูนย์เลขสองเลขสามเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้านะคะ บางคนนะคะเอาตัวเลขพวกนี้ไปจัดชุดหรือ นำไป เอ่อ เป็นชุด นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ว่ากันไปนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะยิ่งใกล้วันที่ผลสลากกินแบ่งจะออกนะคะ บรรยากาศในอาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ มีทั้งผู้ที่มาแก้บนนะคะ หลังหวยออก ก็ได้โชคใหญ่ไปหลายคนก็มาแก้บนนะคะแต่ผู้ที่ยังไม่ได้โชคลาภก็มาขอโชคขอลาภนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธกุมารเจ้าสัวเฮงและเทพทันใจนะคะ โดยคนที่ เดินทางมาส่วนใหญ่นะคะ ก็จะนำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองของเล่นดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรและทำการแก้บนนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเฮงไปแล้วนะคะก็เลยมาแก้บนนะคะ นางไพรินทร์วัชโรไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะอาชีพค้าขายและธุรกิจส่วนตัวจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะได้นำประทัดจำนวนห้าร้อยนัดนะคะน้ำแดงจำนวนห้าแพ็คขนมเปี๊ยะจำนวนเก้ากล่องฟักทองจำนวนเก้าลูก เข้ามาถวายเพื่อทำการแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารเจ้าสัวเฮง พร้อมเปิดเผยว่าตนได้เดินทางเข้ามาที่อาสมแห่งนี้แล้วจำนวนสองครั้งล่าสุด ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาตนและครอบครัวได้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว สองสี่ จำนวนเจ็ดใบและเลขห้าหกเจ็ดรับเงิน ห้าหมื่น บาทจึงรีบนำสิ่งของที่ได้บนไว้นำมาแก้บนทันทีเพราะตนและครอบครัวมีความรักและความศรัทธามากเลยนะคะ โดยนายไพลินกล่าวต่ออีกว่านะคะตัวเลขที่ถูกรางวัลนะคะได้มาจากอ่างน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณรนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยมาจุดประทัดแล้วก็ แล้วก็เลขหางประทัดก็คือเก้าสองเก้านะคะเชื่อว่าเลขตัวนี้จะนำโชคมาให้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ